สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าบ่กู้เห็นยังโยู่แฟนายดีพี่น้องหมัม่าพี่น้องเปิดกำลังซ้อนหมัดหมัดเก้าอี้อยู่นะเป็นเบมยบ่ไหเบิ่งเน้อะไหหมัดจังได้เนั็นแล้วต่วานั่นแหละ เป็นบ่ยใช่โอเคโอเคอีฝอเลยฝอเทียนเน่ะพาลูกพาลานสบายดีพี่น้าะพาลูกพาลานเนี่ยโตเนโตจะต่างเนาะจะต่างเนาะย่ามันจะตั้งเพราะว่ามือเลยแม่นเนาะมือนี่เอาเห็ดเปียกหลายอย่างเห็ดเตรียมไว้เลย ซอยกันจ้ะพี่น้องซอยกันหลายๆคนจังแล้วไอ้กูหนึ่งเห็ดแั่นหนึ่งอ๋อเหมือนอากาศเย็นนะวะวะสบายดีจ้อหนาวนิดนึงพ่อเป็นกระซอยกูเป็นกระมังซอยจะสดจะตัก กะลลายคนมีน้องมือเท่ากะลายเวีกยกแบบรายงานนเหตุแต,แต่ตอนนี้เลยมันจังเลวง่ายมันบ่ <c oughs> ทางด้านในพันกรเสร็จถวยบวงแล้วจ้าคนละสนั่ <Hello. S 2> นละแม่เ <c oughs> นีน่ยแม่ แ้น้อมเห็นยังเยอะป่าพันเด้อซ huh> ื้อมาเือยนี่ป่าพนักงากลังบุดอยู่เดจานกงน้อยก็หลายคนจ้ะเสร็จคุยเสร็จบวงไว้เสร็จแล้วเราก็แพ็คเลยด้านในมันงามอยู่เดจานพนักงนมีกเป็นมงไทยพูดกระไรเดจางามอลี เออแม่เลยเขาไม่ใออเลยค่ะไปเขียนใส่สิแค่แตรงนี้ต้องเห็ดใส่ที่งานสูงพอาต้องมาต้องเป็นภาษาเราวนน้ภาษากรใส่บ้านมีคนเป็นอากฤษมาอันนี้ก็พูดก่อนเขาม่เห็นนงานมากเขาบอกแห้วีคนใส่เขาบอกว่า เค่แค่เด็กอ่านเลยคละ มาติดส้มานี่นมเนี่เนี่โปมแกะนะหยองใช่นีมนี่ซื้อก็เอาลงนี่เลยหยองนี่แม่ยนักงนบเจ้าเพียนะสมสด็จงานเลยไอ้นุ่มอันดับพอแล้วเกแข็ก็ได้ไปซื้อบิดนด้วยนซื้อบิ๊กเดนมากดเดม

บ่ากุ้งได้จังอันแต่ได้ง่ายบ่บานี้พอเป็นแล้วง่ายอันบ้าเอออันน้องแข็งอยู่ลุงเนาะลุ่งหน้าลุงหน้าเดี๋ยว่างไปหาลุง ลงหน้าสบายดีเอฟซีแน่จะน้ำแข็งบ่ลุงหน้าเลยอ๋เย็นอ่ะไปพี่น้องเอ้ยจังได้ฮะจังได้นะสีแบบาแบบวานแหววอะไเลนาะสีชมพูกับสีขาว

เห็ดกระโหมดกับเจ้าเลยแน่แน่แน่อ่าสวัสดีเอฟซีเนี่ยลูกคุณน่ะเสือเพิ่นกะเสือกะที่เดียวเลยกับงานนี่ชมพู่น่ะได้เลยี่าุ่าฮ่า ม่เอาตสี hmm. mm ัาดบ่บบ่เขียนเอเนยจังซีเขียนเเขาเขียนเจีแล้วเขาตัดเอาจงแล้วเขาทาสีติดเอาโอเคแม่เขาก็ได้คลิปอีกคลิปนึง แมมนเ่มัียนเีสื่อว่ะกสอีทังลุงก็่อยู่อืมข้ามัอากาศเย็นแล้นเรียกพ่าอะไพี่น้องเลยอาสาสุขภาพกันในเด้อจ้า่วงในอากาศเย็นนะพี่น้องเลยเป็นละเบ้เฮ้ยเป็นแล้วแมนบ่ เีาจะค่อยซอยวะแน่เบิ้งแน่แบบงี้เลยก็แล้วไายเติบเราจะก้าเข้าไหมพี่น้องตอนนี้ใกล้ๆสีแหล่เราได้จ้าพ่อแม่พี่น้องครับเบิ้งได้พ่อพี่น้องงามอะลีนนะจ๊ะกินได้พี่น้องผ่านหรือเ่าผ่านหรือเปล่าบากุ้ง เคยเป็นคนมัดเดจ้ามัดบเก้าอีเนาะสีชมพูเด,ดจา้าพอไปพี่น้องสีหวานแววง,งามอลีเด,ดจา้าคอมเมเว่าโอเคแล้วมันมัดแล้วบดให้งามก็นี่จ้าพี่น้องกุ้งไอ้ข้อเหตุไปเนาะเหตุแต่นี่เพื่อฮอม์อื่นเท่ากับวางเบียกไร้เติร์ไหเนาะ เห็ดใบพอมีพี่น้องไงมือนกับแบบมาลายแม่นบลายมือเียกกับบบมลายเป็นไงแม่นแบบออื่นเนาะเห็ดใบแพ็คบวงถวยเอาไว้เออสีชมพูอาจารย์จอมิงเป็นมือกองอุ้มน้องอนเนี๋ยวจ้าบอกพี่น้องอุ้มน้องอ้นว่าเป็นมือกองให้บอกกลุ่มเดี๋ยจ้า น้องนอนนะครับวันนี้น้องนอนมาสบายดีไหมดีทำไมพี่นอนเลยจ้านอนก็นอนพันกระหังกรตื่นระดับเองกระตือนานพ่นนสบายดีลูกสบายดีนาะสบายดีลูกลูกดีจ้านอนนนอนกันลมบดีหน้องห้ากระตือนอนแง่นจังเลยเพร่นเพิ่งพอคนหมักโบกจานนี้หมักประดัดปะมักปุ๊ มักะมานนตนหาก็ตืนแล้วองง่นอแงเนหา็ตืนกันลนะันไก่ฉันแล้วนะยิบสอีน้องแล้วอะตุ๊ยยิบสามอุสาจนตอนนี่ก็ไ้นี่เย็นแป๊บเลยนะจังเลยยส ย็นกเย็นนะางกันเห็นย่างสคนนี่กาลังเขียนสื่ออยู่หเขียนสื่อด้ะเอ้าบอกลาไปพี่น้องเพื่อนก่อนนะวันนี้มีเขาลาไปก่อนเดจ้าเพื่อนพี่น้องเขาพูลายลายเดจ้าติดข้อเหงากำลังใจเปุนกคาดินมาตลอดเดจ้าผ่านเดจ้าจอมปุ่มบอลาน้องอันเู้นดจ้ารองาุน้องขัดซององนขดซองเดจ้าบอกบอกแฟนคาเฟ่บอกแฟนสนุไปลาแฟนเด่าจ้าสบายดี